พรรคประชาชาติมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขตเลือกตั้งทั้ง สิบเก้า เขตปาร์ตี้ลิสต์เราส่ง เจ็ดสิบเจ็ด ท่านพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจเพราะว่าเราเลือกเขตที่มีเป้าหมายที่ต้องได้แน่ๆ
เรามั่นใจถึง สิบห้า เขตน่าจะมีโอกาสเป็นสส เราอาจจะมอบต้นทุน ทางนโยบายต้นทุนทางความคิดเพราะบางทีนโยบายที่เรานำเสนอภาพใหญ่ๆเนี่ยเราจะต้องถูกถามว่าทำได้ไหม โอกาสและสิ่งท้าทายของการจะทำให้พรรคประชาชาติเดินไปข้างหน้าหรือจะต้องกลับมาทบทวนคือพรรคฝันว่าในการเลือกตั้งเราจะเป็นแชมป์ใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เราต้องการเป็นสสทุกคนเราสู้จริงไม่ได้สู้เล่นๆสมัยที่แล้วเราเป็นแชมป์สามจังหวัด ในสมัยนี้เราจะเปลี่ยนให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อเราจะเป็นแชมป์ภาคใต้ถามว่านโยบายให้เกษตรกรมีกรรมสิทธิ์และที่ดินทำกิน เกษตรกรจะมีที่ดินทำกินต้องยากไร้คุณต้องไปทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก่อนคุณถึงจะมีที่ดินทำกิน แต่นี่ใครก็ตามเป็นเกษตรกร เราไม่ฝันให้เกษตรกรรวยบ้างหรอไม่เช่นนั้นเราจะเป็นประเทศที่คนค้าสินค้าเกษตรรวยที่สุดในประเทศไทยคนเป็นเกษตรกรจะจนที่สุดในประเทศไทยผมยังไม่คิดว่าพรรคการเมืองไหน มีนโยบายเรื่องการปฏิรูปที่ดินเราต้องทำให้คนในประเทศที่คนหนุ่มสาวในอนาคตเนี่ย มีอาชีพหนึ่งที่พรรคอื่นจะไม่มี ท่านวรวีเนี่ยเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยลีกเนี่ยค่าตัวนักฟุตบอลเป็นล้านล้านเนี่ย สร้างอาชีพได้ พรรคเมื่อเรามีขุมกำลังมหาศาลทางด้านตัวบุคคลเราต้องกล้าเอาสิ่งตัวนี้ไปโชว์กับเขาให้ได้อันนี้เนี่ยคือคิดใหญ่และทำเป็นจริงนะเราจะมีสี่ชุดนโยบายการสร้างประชาธิปไตยเป็นการคืนสิทธิ์คืนศักดิ์ศรีให้ประชาชนไม่มีใครรู้ดีเท่ากับชุมชนท้องถิ่นก็คือต้องกระจายอำนาจเราถึงเวลาทำประเทศให้เป็นรัฐสวัสดิการแบบทั่วหน้าอย่าทำให้สวัสดิการเป็นการสงเคราะห์อย่ามีเส้นทางชีวิตในครรภ์มารดาเนี่ยเก้าเดือนเราจะมีสวัสดิการ สี่พันห้าร้อย อย่างน้อยคนที่จะเป็นแม่วันนี้ไม่กล้าจะมีลูกคุณต้องกล้ามีลูก เพราะคุณไม่อดตายแล้วเส้นความยากจนมัน สามพัน บาทอีกพันกว่าบาทเนี่ยซื้ออาหารดีๆให้ลูกในท้องอายุศูนย์ถึงเจ็ดปีเกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องให้สวัสดิการ สี่พันห้าร้อย คนที่เป็นหนี้กยศเราจะล้างหนี้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรามีโปรแกรมอยู่แล้วว่าถ้าเรียนจบลดให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนดีอาจจะลดอีกถ้าไปทำงานอสมก็ยกให้เลย พออายุหกสิบก็ สามพัน บาทบำนาญทั่วหน้า ทุกคนมาหมดเลย แต่เราก็ต้องภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผลิดอกออกผล แต่เราต้องเคลมว่าเป็นของเรานะ เดี๋ยวเราจะเอากฎหมายที่เราเสนอ ท่านอาจารย์วันนอร์เป็นคนเซ็นไว้ด้วย เอามาโชว์
เรามาทั้งพรรคนะ เราเก่งคนเดียวไม่ได้เพราะพรรคต้องการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นรัฐบาล รัฐบาลเนี่ยห้าคนอย่างเดิมหกคนอย่างเดิม เป็นรัฐบาลได้แต่ไม่มีรัฐมนตรีก็เป็นไปได้เป็นทำไมอ่ะ ใช่ไหมเป็นแล้วพรรคเราต้องเป็นรัฐมนตรีอย่างน้อยสองคน แต่เป็นสองคนต้องชนะได้สิบห้าคนเขตสักสิบสอง ปาร์ตี้ลิสต์สักสี่ถึงห้า